เผ็ดยังไง
สวัสดีครับ
เราสวัสดีครับ
วันนี้แทนมาทำอะไรครับ
จับสองฝั่งนะ
จับของขวัญ
โอ๊ยหมวกอะลูกหมวก
อ่าพี่หนึ่ง
จับของขวัญอ่ะหนูอย่าลืมมาเนี่ยลูกนี่นะคะ อ่า วันนี้ก็จับของขวัญนะคะ
แป๊บสิ
อ่า ของพวกเราเอง มีของใครบ้างเอ่ย เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งของใครคะ
ทางน้อง
ของหนูเอง อันนี้เบอร์สองของใคร ของใครคะ
ทางนั้นดอย
น้าอุ๋มน้าอุ๋ม เบอร์สามอันนี้ลูก ของน้าดอย
ดอย
เบอร์สี่ เบอร์สี่ใครคะน้าน้อย
นะ
เบอร์ห้าน้าวิ
นาวิ
เบอร์หกอ่ะ
ส่งนะเอ
โอเค แล้วก็มื้อกลางวันของเราก็คือ เค เอฟ ซี อันนี้เดี๋ยวจะโยนขึ้นฟ้านะ อุ้ยแสดงว่าหิวมาก หิวใช่ไหมลูก หิวไหมคะ หิวมากเลย หิวมากเลย อือหิวมากเลยเหรอ อ่าอวยพรหน่อยค่ะ
หิวเหมือนกัน
ใครจับได้ของวิ ใครจับได้ของ
ขอให้มีความสุขมากๆแล้วใครจับได้อ่ะ
อ่า ของอุ่มค่ะ ยัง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 
ดูสิ
เผ็ด
ใครได้ก็ขอให้โชคดีเฮ้งเฮ้งเฮ้งฮ่าฮ่าฮ่า
เอาแล้วเร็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 วจะโปรยแล้วนะ มายัง
พี่น้อยยังไม่มาไม่เหรอ
น้อยไม่มาไม่ทันก็ให้ไปนี้มา
เร็วเร็วเร็วพี่ถอดรองเท้าเตียงแล้วให้น้องแทนจับแทนน้อยเร็ว
เคลียร์เก้าอี้ เคลียร์เก้าอี้ออก เคลียร์เก้าอี้ออก
แทนจับแทนนะน้อยนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอพี่เอก่อน
แล้วแทนจะจับของแม่จับของน้าน้อย
ขอบคุณแม่
เอาของแม่
ก็คือว่าของของไออันที่เหลือคือไม่มีของใครอ่ะ ที่หล่นเหลืออยู่อ่ะ
โอเคได้ได้
อันนี้
เร็วดิเขาจะปล่อยแล้วมาก่อน
อุ่มเตรียมพร้อมมาก
เร็วพี่เอหิวแล้ว
อุ่มเตรียมพร้อมมากถอดรองเท้า
เตรียมถอดรองเท้า
รองเท้าแล้วเนี่ย พี่เอเร็ว
ยังไม่ได้เขียนการ์ดเลย
น้องแทน
เร็วเร็วเร็ว
แทนวางของ
ต้องเขียนแล้วใช่ไหม
เร็ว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 
เอายัง
ไม่ต้องเขียนแล้วใช่ไหม
เออโอเค
แทน แทนหนูจะเป็นคนโปรยป่ะลูก เอาเปล่า
เอาเร็ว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 
เอาไหมงั้นหนูเป็นคนแย่งนะ
เร็วเร็วเร็ว
จับให้แม่นะจับให้แม่
หนู หนูเดี๋ยวมันจะหล่นหล่นอยู่ที่พื้นนะลูก
หนึ่งอันนะพี่แล้วถ้าเกิดได้ของตัวเองอ่ะ
จะหล่นอยู่ที่พื้นนะ
เผ็ด
พี่ถ้าได้ของตัวเอง
เผ็ดเผ็ด
เอาเร็วเร็ว
อ่ะทำไงอ่ะ
แม่เว้ย
ลูกเผ็ดอยู่ เอายังแทน
ก่อนดูก่อน
เอาเร็วเร็วเร็ว
หนึ่ง
เร็ว
ใครอย่าแกล้งลูกฉันนะ หนึ่ง แทนแยกให้ได้นะ หนึ่ง ตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นว่ะ
เร็ว
อะไร
หนึ่ง สอง แทนยิบ
แล้วแล้วเหลือของใครอ่ะ
ของใครอ่ะ
อันนี้ อันนี้คือของน้อยนะคะ อ่ะน้องแทนได้หนึ่งอันอ่ะโชว์แทนโชว์อ่ะของพี่ด้านไหนโชว์อ่ะอุ้ม
อันนี้
นี่ค่ะ
ร้อย อ่ะแกะค่ะเดี๋ยวดูทีละคน อันนี้ยังไม่แกะยังแกะ
ก็แกะแล้ว
ปากกาปากกาอยู่ไหนอะ
ใช่ไหม
โอ้โห
ปากกาปากกา
เอาลูก
มันไม่ออก แกะไม่ได้
ใครแกะเสร็จก่อนเร็วแทนเร็วๆแทนสู้ๆแทนสู้ๆแทนสู้ๆเบอร์ห้าเอได้เบอร์ห้าเดี๋ยวเตรียมส่งมอบค่ะเบอร์
ว้าย
วิวิ
ห้า เบอร์ห้า
เบอร์สี่
อ่ะเดี๋ยวได้เบอร์สี่
เฮ้ยได้ของได้ของตัวเอง
เฮ้ยจริงอ่ะ
โอ้ยของตัวเองถ้างั้นถ้างั้นเดี๋ยวสลับสลับอ่ะสลับกับอันที่เหลืออยู่
แม่ของหนูได้โบหกแน่
อ้าวอันงั้นงั้นอุ๋มอุ๋มสลับอันที่ยังไม่ได้จับสลับอันล่างไป
พี่ขอกรรไกรอันนี้เอาไม่ออกอ่ะ
จริงเหรอ
เออเพราะว่าหนูได้ของตัวเองนี่
นี่นี่นี่ดันนี่
วิจะมีปัญหาตลอดเลย
อ่ะ
นี่ซองเงินสดค่ะของน้อยค่ะเบอร์สี่เบอร์สี่ค่ะ
โอเคโอเค
พี่พี่เอ
วิได้เบอร์หนึ่ง
โอ้
พี่เอได้ใครอ่ะ
ยดีใจด้วยดีใจด้วย
แกแกอยากรู้อยากรู้อยากรู้
เบอร์สาม
เบอร์สามของใครของดอย
ของหนู
อ่ะส่งมอบค่ะส่งมอบส่งมอบส่งมอบอ่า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 ส่งมอบนะคะ
โอ้ยน้อย
อ่ะค่ะเพื่อนขอให้ชีวิตสสว่างส
อ่ะเดี๋ยวลูก อ่ะหันมาหน่อยหันมาหน่อยหันมาหน่อย
รู้แล้วโคมไฟแน่ รู้แล้ว
อ่ะมอบยังมอบยัง
โคมไฟแน่เลย
ขอให้ชีวิตสว่างสวัยด้วย
ขอบคุณค่ะ
อ้าวเอได้ของอะไร ของตัวเองเหรอ
ฮะ
เบอร์ห้าของวี
เบอร์ห้า
อ้าว
ของวีพี่เอได้ของวี
มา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 แกะ
อ๋อ โอเคเบอร์ห้าเบอร์ห้าเบอร์ห้า
นี่ไงนี่ไง ของของพี่หนึ่งของพี่หนึ่งน่าจะได้ของพี่เอ
แกะเลย
รอ
เพราะว่าน้อยได้ของ
รออ่ะโอเคอ่ะส่งมอบให้พี่ก่อนส่งมอบให้พี่ก่อน
น้องแกะเด็กแกะเนี่ย
อ่ะส่งมอบให้พี่ก่อน
เบอร์หก
น้องแทน
ของใครหก
ใครได้เบอร์หก
เนี่ย
น้องแทนได้ของพี่หนึ่งอ่า
อ๋อน้องแทนได้ใช่ไหม น้องแทนมอบให้นะวิ
ตอนนี้ ส่งมอบให้พี่วีนะวี
เอ
น้องแทนยิ้มหน่อยเร็ว
กระเป๋าอะไรคะกระเป๋าโค้ชหรือเปล่าคะพี่
นี่กระเป๋าโค้ชกระเป๋าโค้ช
โอเคโอเคเดี๋ยว
เอาเร็วแกะแกะ
อ่าเร็วเร็วเร็ว
เรายังไม่แกะเดี๋ยวเรา
แกะ
สุดท้าย
กินเรากินกันก่อน
ของใครอ่ะ
แล้วก็ของพี่ได้นี้ใช่ไหม
เออพี่เอมาส่งก่อน
เอมาส่งมอบเร็วโอ้โห
เขียนการ์ดอยู่เขียนการ์ดอยู่
อันนี้สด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 ร้อนๆมากเราเพิ่งไปซื้อมาเมื่อกี้นี่เองนะ
การ์ดอยู่
อยากรู้จังว่าอะไร
คะ อยากรู้จังเลยว่า
เร็วสิแกะแกะเนี่ยอยากรู้ของเนี่ย
อยากรู้เนี่ยกระเป๋าโค้ชกระเป๋าโค้ช
อะไรอ่ะกระเป๋าโค้ชหรือเปล่า
เฮ้ยจะแกะเลยเหรอพี่ก็บอกแล้วเดี๋ยวเราค่อยชื่นชมเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปภาพนิ่งไง
แกะเลยแกะ เฮ้ยแกะเลย ก็แกะไงแล้วค่อยไปชื่นชม
พี่เอ
อ๋อ
แกะเลยแกะเลยแกะเลย
อ่ะแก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 ะโอเคโอเค
แกะ
ตื่นเต้นนะเราต้องถ่ายแบบตอนที่แบบถึงแกะ
เฮ้ยแกก็แกะของแกด้วยเพราะฉันก็
เดี๋ยวดิ
อ่าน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 นะอะไรนะ
ยังไม่เห็น บอกแกก็แกะของแกด้วยเพราะฉันยังไม่เห็น
มันยังไม่เห็นของตัวเองอะไรพี่พี่
อ่าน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 
พี่เอส่งมอบให้พี่หนึ่งก่อนแล้ว
อ่านส่งมอบ
โชคดีที่สุดในโลกปรารถนาเงิน
อ่า นี่
เอาเลย
พี่หนึ่งได้ของพี่เอแหมปีนี้
ทองกองท่วมฟ้าค้าขายร่ำรวย
อะไรน่าอยากรู้จัง
สวยมียศศักดิ์รัก
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
อะไรนะ
ใคร่ ใคร่พิรม
เฮ้ยอยู่ลูกใครเนี่ย
ขอให้กลมเกลียวกันและมั่นคง
ไหน
นี่
ไหนไหน
นี
ปรารถนาเงินทอง่กองท่วมฟ้า
โอเค
ทำการค้าร่ำรวย
ก๊อฟมาจากไหน
ไปสวยสมมียศศักดิ์รักใครใครพิรม
ก๊อฟมาจากไหนเนี่ย
น้อยน้อยน้อยอย่าเสียใจน้อยได้ของดีนะอยากจะบอกสาม
ขอให้กลมเกลียวกันและมั่นคง ถูกต้องมีในนี้ด้วย
แม้จะมีเออมีข้างในด้วยนะแดง
มีในนี้ด้วย อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
นี่หมาเหรอ
ๆบ้า ของดีนะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวมีการ์ดจากน้องแทน
เว้ย
มีการ์ดจากน้องแทนอวยพรให้ด้วย
ด้วย
A ถึง Z แล้วก็มีชื่อน้องแทน
คือหมายความว่าขอให้ฉลาด
ไหน
โอ้
โอ้
ย
หัวทันมาก อย่างไวนี่ของ A ของ
อัปเดตสดๆร้อนๆค่ะ Happy New Year
A อัปเดต ส วัสดีปีใหม่เขามีความสุขมากๆนะครับ แกะเลยเหรอคะโอ้ยลุ้นมาก
แกะเลย ดู
ก็เขาอยากรู้กันนะพี่
ไปดูแกะแกะแกะ
อ่ะแกะแกะแกะ
เขาอยากรู้กันอ่ะ
อ้าว อ้าวอ้าว
อ่ะนี่ของน้อย
เร็ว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 
งั้นของดอลลี่ไม่ต้องใส่เนาะ
อยากรู้ของนี้ด้วยอ่ะ หนักๆเนี่ยเนี่ยอะไร
เดี๋ยวน้องแทนแกะนี้ลูก อ่ะทีละคนทีละคนอ่ะนาวิก่อน
เอ
ตื่นเต้นอ่ะ
แกะเร็ว
โอ้